อ้าวนวดบานแล้ว
อ่ะนวดบานแล้วนี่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 เขาต้องทำอย่างนี้ด้วยอันแน่ อ่ะกินเลยกินเลย
โอ้โห
มามา เย้
ไหนเอาให้เพื่อนดูด้วยนะกินรูปอะไร
น่ากินจังเลยอ่ะน้องบีมกินรูปอะไรคะ
รูปอะไรสีอะไร
สีเขียว
ปักเป็ดมาแล้วปักเป็ดมาแล้ว
เออ
กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
เอ็ดปากไม่เอาแล้ว
ตอนนี้น้องบีมอยู่ที่ไหนครับ อยู่ไหนบอกเพื่อนเร็ว
ดูดูดูกาแฟ
น้องบีมอยู่ที่ร้านกาแฟ เพิ่งไปซื้อขนมที่เซเว่นมานะครับ น้องบีมขอกินเลยขนมอันนี้ เป็นเยลลี่กัมมี่
นกตาพุธ
ไหนหันอีกด้านนี่เพื่อนๆไม่เห็นรูป แล้วก็ไอติมนี่ออกโตพุส กินอันไหนก่อนดีครับ
กินอันนี้
กินเยลลี่ก่อนใช่ป่ะแล้วไอติมมันก็ละลายสิเดี๋ยวป๊าไปฝากเขาแช่ให้ดีกว่าไหม
อ่ะ โอ้โห
มามา เย้
ไหนเอาให้เพื่อนดูด้วยนะกินรูปอะไร
น่ากินจังเลยอ่ะน้อง
รูปอะไรสีอะไร
สีเขียว
อาหยิบมากินอันไหน ไหนครับให้เพื่อนๆดูด้วยรูปอะไรครับรูปผลไม้อะไร คืออะไรลูก
แอปเปิ้ล
มะนาวอันนี้ปาว่าน่าจะว่าส้มโอเอาส้มโอโหกินทั้งอันเลยเหรอ
ไหม
โอ้เค้กโอริโอ
ช็อกโกแลตหวานหวาน
นี่อะไรอะแซนด์วิช
แซนด์วิชแม่แม่ชอบกิน
ดอกไม้ หวานหวาน
รสชาติหวานๆเหรอ
กล้วยบานาน่า
ไหนไหนเอามาให้ดูดิกล้วยบานาน่า
กล้วยบานาน่า
บานาน่า
เคี้ยวให้ละเอียดนะ อ้าว
นะ
บีมเอาไปอมแล้ว
อร่อยมาก
เอาไปอมแล้วให้แม่กินต่อ
อันนี้แซนด์วิชมีไข่ดาวมีแฮมไส้กรอกขนมปังเป็นโฮลสวีท
ขนมปังโฮสวีทโอ้ตักซอสเข้าไป
ไม่อ้วนนะรักษาสุขภาพนี่
โอ้ แม่แซนด์วิชลูกเยลลี่อ่ะ
อืม
อร่อยจริงๆยังไงบีมจะเอามั้งเหรอ
อร่อยมากเลย อ๋อ อื
อร่อยไหมอร่อยไหม
ม อร่อยมาก
กินเลย
สีม่วง purple เหรอ
อ่าสีม่วงอ่ะโกโก้
เก่งอ่ะ แม่แม่ยังไม่ค่อยรู้เลย
อ้าวอมเข้าไปแล้วด้วยนะ ให้แม่กินอีกแล้วเอาแบ่งกันคนละครึ่ง
คนละครึ่ง เปล่า
น้องบีมเขาบอกเขาจะกินแต่ซอสเขาไม่เอาขนมปัง
อืม
เขาชอบอ่ะ
อืม
อืม
ชอบกินซอสมะเขือเทศ
อ้าวตอนนี้น้องบีมจะกินขนมเค้กแล้วนะครับเค้กโอริโอ
อึบอึบ
ปุ๊บปุ๊บ
เด็ดยอดเลยอะ อร่อยไหม
น้องบีมอะไรอะอันเนี้ย ฮะ
ขนม
บอกให้เพื่อนๆฟังสิคืออะไร
ปิงเกอร์
ปิงเกิลเอาแกะเลย แกะได้ไหมให้แม่แกะให้ วันนี้กินหลายอย่างนะบีมอะ แกะกันเลยปิงเกิล อันนี้กับกับกระบอกเล็กนะยี่สิบบาท รส sour cream และหัวหอม แต่น้องบีมก็ยังกินเป็นนะรส sour cream และหัวหอมดมดมมีดมมีดม
แม่ชิมนะ
เอาแย่งลูกกิน แม่ทำปักเป็ดแล้วทำปักเป็ดปักเป็ดมาแล้วปักเป็ดมาแล้ว กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง
เก็บปากไปแล้ว
ขนมปักเป็ดขนมปักเป็ด
อ่ะ
เอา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 เหมือนแล้ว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 กาบกาบกาบอ่ะกินเถอะกินเถอะลำบาก ตอนนี้น้องบีมจะกินไอติมแล้วนะครับ Paddle Pop Octopus
ชอบจริงๆเลยออโต้พุทเนี่ยนี่แท่งเท่าไหร่ครับลูก
แกะเลย
เก็บบาท
สิบบาท
สิบบาท
จำได้แล้วนะสิบบาทแพงปะ
แพง
แพงแล้วกินทำไม
สิบบาท น้องบีมมีตังค์ปะ
ไม่มี
ไม่มี อ้าวนวดบาทแล้ว
อ่ะนวดบานแล้วนี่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 เขาต้องทำอย่างนี้ด้วยแน่ อ่ะกินเลยกินเลย อ่ะเพื่อนๆกินกับน้องบีมไหมครับ กินไอติมกันกดไลค์ให้น้องบีมด้วยนะครับ อร่อยไหม
ถ้าชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์
เยอะเยอะ
แชร์แชร์แชร์
ร้อยร้อยร้อย
อย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับ
นะคะ บ๊ายบาย
เอากัดเลยกัดเลยกัดช็อกโกแลตออกมา
โอ
โอ้โหไหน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 
้ ย
ช็อกโกแลตโผล่มาแล้วกินเลยกินเลยก่อนที่จะละลาย
ช็อกโกแลตเขาจะเป็นแบบยืดๆนะ
โอ้โหยืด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 
จะไม่แบบ ไม่ใช่แบบช็อกโกแลตเป็นไอติมอะคือเป็นน้ำช็อกโกแลตเลยอะ
อืม สงสัยจะอร่อยมากช็อกโกแลตเนี่ย
เข้ม เราจะเป็นแบบสอดไส้ช็อกโกแลต
บีมชอบบีมกัดเลยบีมชอบกิน Octopus ตรงมีช็อกโกแลตนี่แหละ หมดอย่างช็อกโกแลตอะบีมดูปากดิ สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ต้องลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องน้องบีมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับบีมบ๊ายบายเพื่อนๆเลยลูก
สวัสดีครับ บ๊ายบายเละหมดเลยครับ